Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการรถยนต์นะครับ ใน อี พี นะครับผมเป็นคิวของ Toyota นะครับผมนั่นก็คือ Toyota Prius สองพันยี่สิบสาม นะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูสเปคของรถยนต์นี้นะฮะ ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกันให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป Toyota Prius สองพันยี่สิบสาม ใหม่ Gen ห้า เผยโฉมครั้งแรกในไทยที่งาน Motor Show สองพันยี่สิบสาม และลุ้นขายจริงปลายปีนี้นะครับ ต้องย้อนกลับไปที่งาน Motor Show ที่ผ่านมานะครับสำหรับบูธของ Toyota นอกจากจะมีรถยนต์พลังงานทางเลือกใหม่ที่โชว์กันในบูธของ Toyota เองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Toyota แอล จี พี HEV Taxi Concept นะครับ Hilux Revo BEV Concept Corolla Cross เอช ทู Concept และ Toyota บี แซด โฟร์ เอ็กซ์ นะฮะ เพื่อตอกย้ำความเป็นกลางทางคาร์บอนของทางค่ายยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่นนะครับ บนเวทีหลักได้จัดแสดงยานยนต์ตัวใหม่ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของทางบูธ Toyota ภายในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ นั่นก็คือการนำเจ้า Toyota Prius สองพันยี่สิบสาม ใหม่ มาจัดแสดงครั้งแรกในประเทศไทย นับตั้งแต่เปิดตัววางจำหน่ายในญี่ปุ่น เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา และที่สำคัญยังเป็นการส่งสัญญาณว่า Prius อาจจะกลับเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยอีกครั้ง หลังจากทิ้งช่วงไปนานถึง สิบ ปี นับตั้งแต่รุ่นสุดท้ายที่ทำตลาดในบ้านเรานั้น จะเป็นในเจเนอเรชันที่ สาม โดย Toyota Prius สองพันยี่สิบสาม ใหม่นี้ มีลุ้นว่าจะเข้ามาวางจำหน่ายในไทยในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ โดยในช่วงแรกอาจจะเป็นการนำเข้ามาวางจำหน่ายทั้งคันจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งจะวางขายในจำนวนจำกัด ส่วนในระยะยาว มีข่าวจากวงในเผยว่าอาจจะมีแผนการผลิตในบ้านเราต่อไป Toyota Prius สองพันยี่สิบสาม ที่นำมาจัดแสดงที่งานมอเตอร์โชว์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เป็นเวอร์ชั่นที่มีวางจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่น เมื่อต้นปีที่ผ่านมา โดยสนนราคาจำหน่ายเริ่มต้นอยู่ที่ หกจุดเก้า แสนบาท ราคานี้ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะฮะ ซึ่ง All New Toyota Prius สองพันยี่สิบสาม ใหม่นั้น ในตลาดญี่ปุ่น จะมีขุมพลังให้เลือกทั้งแบบ Plug-in Hybrid PHEV และขุมพลังเครื่องยนต์ Hybrid ส่วนเวอร์ชันที่คาดว่าจะนำเข้ามาขายในช่วงปลายปีนี้ คงจะเป็นเพียงเครื่องยนต์ Hybrid เท่านั้น สำหรับ Toyota Prius สองพันยี่สิบสาม ใหม่ จะเป็นรถยนต์นั่งขนาดกลาง ตัวถัง Fastback Gen ที่ ห้า ที่ถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ จี เอ ซี Generation ที่ สอง ด้านการดีไซน์จะมาในรูปแบบที่ใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านท้ายก็ตาม มาพร้อมกับเส้นสายที่ดูโฉบเฉี่ยว ตัวรถสร้างขึ้นจากรูปทรงโมโนฟอร์มของรุ่นก่อน แต่ปรับในส่วนของระยะฐานล้อให้ยาวขึ้น ถึงแม้ว่าความยาวของตัวรถจะสั้นกว่าเดิมก็ตาม นอกจากนั้นยังคงปรับความสูงของตัวรถให้เตี้ยลง เพื่อให้ตัวรถมีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำ งานออกแบบดีไซน์มีความคล้ายคลึงกับ Toyota Crown ชุดไฟหน้า แอล อี ดี แบบ C-shape ในส่วนของกันชนหน้า ติดตั้งช่องรับลมขนาดใหญ่ ที่ตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียม สำหรับเส้นสายด้านข้างของตัวรถ ถูกออกแบบเน้นความเรียบง่าย ซุ้มล้อตกแต่งด้วยชิ้นงานสีดำ มาพร้อมกับล้ออลลอยสีทูโทนตัดเงาขนาด สิบเก้า นิ้ว กระจกบานหน้าขนาดใหญ่ ออกแบบให้ดูมีความลาดเอียง สอดรับกับหลังคาที่โค้งมน พร้อมด้านท้ายที่มาในรูปแบบฟาสต์แบ็ก นอกจากนั้นยังออกแบบมือเปิดประตูหลัง ให้ย้ายไปอยู่ที่เสา C ชุดไฟท้ายออกแบบมาให้พาดยาวเต็มพื้นที่ ส่วนท้ายรถติดตารุ่น Prius ที่โดดเด่นที่ฝากระโปรงท้าย ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบภายใต้แนวคิด Island Architecture อ้างอิงจาก บี แซด โฟร์ เอ็กซ์ ตกแต่งด้วยวัสดุโทนสีดำ มาพร้อมกับจอมาตรวัดดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้ว และระบบ Infotainment ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว พร้อมกับติดตั้งชุดไฟ Ambient Light เพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับพื้นที่ภายในห้องโดยสารกว้างขึ้นและนั่งสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ในด้านขุมพลังที่วางจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่น จะมีให้เลือกทั้งหมด สาม แบบนะครับ โดยแบบแรก เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตร Hybrid ให้กำลัง หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า แบบที่ สอง เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร Dynamic Force Hybrid ให้กำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม แรงม้า แบบที่ สาม เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร Dynamic Force Plug-in Hybrid ให้กำลัง สองร้อยยี่สิบสาม แรงม้า สำหรับระบบช่วงล่าง จะเป็นแบบ MacPherson Strut ให้ Feeling Sport ที่ด้านหน้า และติดตั้งปีกนกคู่ที่ด้านหลัง ด้านระบบความปลอดภัย จะติดตั้ง Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ที่มาพร้อมกับกล้อง Monocular ที่ด้านหน้า และกล้องตรวจจับพฤติกรรมการขับขี่ของผู้ขับขี่ มาพร้อมกับระบบ Toyota Turmate หรือระบบช่วยจอด Advanced Park ที่สามารถควบคุมให้รถเข้าออกช่องจอดได้อย่างสะดวกสบายผ่านรีโมทสำหรับเวอร์ชันที่จะนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย ตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะนำสเปคไหนเข้ามาจัดจำหน่าย แต่คาดว่าน่าจะเป็นขุมพลัง Hybrid เท่านั้น ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดนะฮะก็ต้องรอติดตามข่าวสารกันในช่วงปลายปีกันอีกทีนะครับ โดยรถยนต์รุ่นนี้นะครับต้องบอกท่านผู้ชมว่าชาวไทยเองนะครับอยากให้นำเข้ามาขายมากๆนะครับเพราะว่าเขาปรับปรุงโฉมใหม่ทั้งหมดนะครับให้ดีไซน์เนี่ยสวยขึ้นแล้วก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย